คนไทยนำตัวนำชาติให้รอดพ้นอันตรายและเจริญเป็นอิสระมาโดยตลอดได้ด้วยอาศัยความเพียรพยายาม คือพยายามไม่ก่อความชั่วให้เป็นเครื่องทำลาย ตัวทำลายผู้อื่นพยายามลดพยายามละ ความชั่วที่ตัวเองมีอยู่พยายามก่อความดีให้แก่ตัวอยู่เสมอ พยายามรักษาและเพิ่มพูนความดีที่มีอยู่นั้นให้งอกงามสมบูรณ์ขึ้น ความเพียรที่ชอบสี่สถานนี้เป็นข้อที่ควรศึกษาและน้อมนำมาปฏิบัติให้เกิดผล แต่ละคนจะเป็นสุขขึ้นและเจริญขึ้นทั้งในฐานะความเป็นอยู่ทั้งในความคิดจิตใจ พระบรมราโชวาทพระราชทานแก่สามัคคีสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเชิญไปอ่านในการประชุมสามัญประจำปีวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
สวัสดีค่ะ พบกับการสรุปผลการปฏิบัติราชการของนายแพทย์นรเทพ อัศวพัชระ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนอง และคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดระนอง ประจำเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เริ่มกันที่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์นรเทพ อัศวพัชระ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนอง นายบำรุงโกยทอง สาธารณสุขอำเภอกะบุรี นางกัญญารัตน์ อัศวพัชระ ประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดระนอง นายแพทย์ชานนท์กุลชโมรินทร์ นายแพทย์ปฏิบัติการโรงพยาบาลระนอง นายแพทย์จารุกิจวงศ์จิ้ว นายแพทย์ปฏิบัติการโรงพยาบาลกะบุรี นำทีมออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว พร้อมด้วยอาสาสมัครพอสว และคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดระนอง โดยมีผู้มารับบริการกิจกรรมหลักจำนวน เก้าสิบเจ็ด ราย และกิจกรรมเสริมจำนวน เก้าสิบแปด ราย ณ บ้านในกังหมู่ เก้า ตำบลจปร อำเภอกะบุรี จังหวัดระนองวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์นรเทพ อัศวพัชระ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนอง มอบหมายให้กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพ โดยนางมยุรีเรืองพุ่ม พร้อมด้วยทีมงานและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางนอน ร่วมขับเคลื่อนโครงการสถานประกอบการสาวไทยแก้มแดง โดยมีกิจกรรมคัดกรองภาวะโลหิตจาง ในกลุ่มเป้าหมายหญิงวัยเจริญพันธุ์ สนับสนุนยาเสริมธาตุเหล็กและกรดโฟลิก ให้ความรู้เรื่องภาวะโลหิตจาง ณ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองระนอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหงาว ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดอำเภอเมืองระนอง ร่วมลงพื้นที่ภายใต้โครงการ อำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุและมอบสิ่งของช่วยเหลือ ในพื้นที่ตำบลหงาว อำเภอเมือง จังหวัดระนองวันที่ สอง พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก นายสุเทพธนชาติบรรจง สาธารณสุขอำเภอเมืองระนอง มอบหมายให้งานทันตกรรมสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหงาว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากคลอง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนกงาง ให้บริการตรวจสุขภาพช่องปากแก่ผู้บำบัดยาเสพติด ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดระนองที่หนึ่ง ตำบลบางนอน อำเภอเมืองระนอง วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเถลิงศักดิ์พิริยะพงศ์ สาธารณสุขอำเภอละอุ่น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในวงใต้ สาธารณสุขอำเภอละอุ่น และอสม ร่วมดำเนินการปฏิบัติตามแผน หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน โดยการดำเนินคัดกรองสารเคมีตกค้างในเกษตรกร มีผู้เข้ารับบริการจำนวน สี่สิบแปด ราย ณ หมู่ที่ สาม ตำบลในวงใต้ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเถลิงศักดิ์พิริยะพงศ์ สาธารณสุขอำเภอละอุ่น มอบหมายให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางแก้วใน และอสม ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพ ณ ตลาดนัดชุมชน และร้านจำหน่ายอาหารสด ตามกิจกรรมของศูนย์แจ้งเตือนภัยและรับข้อร้องเรียนในชุมชน ซึ่งจากการสุ่มตรวจตัวอย่างอาหาร เจ็ด ตัวอย่าง พบว่ามีสารฟอกขาวหนึ่งตัวอย่าง คือถั่วงอก พร้อมทั้งให้คำแนะนำและจะดำเนินการตรวจซ้ำในอีกหนึ่งเดือน วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายบำรุงโกยทอง สาธารณสุขอำเภอกะบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลกะบุรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมะมุ เข้าร่วมกิจกรรมโครงการอบรมฟื้นฟูเชิงปฏิบัติการ การปฐมพยาบาลและการช่วยฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ กลุ่มเป้าหมายคือ อสม จำนวน ห้าสิบสี่ คน มีจุดประสงค์เพื่อให้ อสม มีความรู้และทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และช่วยฟื้นคืนชีพได้อย่างถูกต้อง วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายบำรุงโกยทอง สาธารณสุขอำเภอกะบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลกะบุรี มอบหมายให้นายแพทย์ภานุพงศ์ตีวัฒน์ นายแพทย์ปฏิบัติการ เภสัชกรหญิงยานิสาเพชรรัตน์ เภสัชกรปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอกะบุรี ทีมสหวิชาชีพคปสอกะบุรี ร่วมออกให้บริการรักษาพยาบาลผู้ป่วย ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งมะพร้าว และมีการลงเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด บ้านรังแตนใต้จำนวนหนึ่งราย และหมู่ หก บ้านน้ำขาวจำนวนหนึ่งราย วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอำนาจเทพรักษ์ สาธารณสุขอำเภอกะเปอร์ มอบหมายให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งในเขตพื้นที่อำเภอกะเปอร์ ลงพื้นที่ให้ความรู้เรื่องความดันโลหิตและจัดนิทรรศการ การให้ความรู้ในคลินิกความดันโลหิตกับผู้รับบริการเนื่องในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันความดันโลหิตสูงโลก ประจำปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวข้อ ควบคุมความดันโลหิต ยืดชีวิตให้ยืนยาว ณ อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอำนาจเทพรักษ์ สาธารณสุขอำเภอกะเปอร์ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลม่วงกวง ร่วมกับอสมนักวิทย์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานที่ขายเครื่องสำอาง แปด ร้าน ร้านเสริมสวย หนึ่ง ร้าน โดยแนะนำประชาสัมพันธ์ร้านขายเครื่องสำอาง ร้านเสริมสวย ร้านชำ ตรวจสอบเฝ้าระวังป้องกันการจำหน่ายเครื่องสำอางที่ห้ามจำหน่าย สามสิบเก้า รายการ ไม่พบเครื่องสำอางที่ห้ามจำหน่ายทั้ง สามสิบเก้า รายการ ณ เขตพื้นที่รับผิดชอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลม่วงกวง อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอารีศรีรักษา สาธารณสุขอำเภอสุขสำราญ มอบหมายให้นางสาวกุมาสุมภูผา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาคา พร้อมด้วยนางระพีน้ำจันทร์ ประธานชมรมอสมจังหวัดระนอง และอสม ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านและประชาชนจิตอาสา ร่วมลงพื้นที่มอบรถเข็นและถุงยังชีพ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ป่วย ผู้พิการในพื้นที่หมู่หนึ่ง ตำบลนาคา อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอารีศรีรักษา สาธารณสุขอำเภอสุขสำราญ พร้อมด้วยนายนฤทธิ์เหลืองใส เภสัชกรชำนาญการ โรงพยาบาลสุขสำราญ และคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุข คปสอสุขสำราญ ร่วมกับนายนิทักษ์บุญส่ง หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลกำพวน ลงพื้นที่เพื่อตรวจประเมินสถานประกอบการร้านอาหารในพื้นที่อำเภอสุขสำราญ ตามแบบตรวจสอบมาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร สถานที่จำหน่ายอาหาร ตามกฎกระทรวงสุขลักษณะสถานที่จำหน่ายอาหาร พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขอบคุณค่ะ